สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผม ช่างเปา ช่องนี่ตกแต่งสวนเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มาตัดหญ้าของลูกค้าประจำแถวแม่ริมในเชียงใหม่ครับ สำหรับวันนี้มาสองคนครับ กับน้องชาย น้องชายก็กำลังตัดหญ้าอยู่ ผมก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วก็มาถ่ายคลิปสำหรับที่จะตัดต่อลงวันนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นรอบบ้านครับ หญ้าก็ไม่ต้องตัดครับแถวนี้ แต่ว่าอาจจะต้องถอนหญ้าออกนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันจะออกเป็นต้นๆ หรือหย่อมๆ บางที่ก็จะเยอะอยู่ครับ ก็ต้องดึงออกถอนออกให้หมดครับ ให้น้องชายตัดหญ้าไปให้เสร็จก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปดึงหญ้าเก็บกวาดอีกทีหนึ่งครับ นี่ก็จะ ลูกค้าก็จะใส่สายต่อน้ำหรือสปริงเกอร์ไว้ครับ แล้วก็ต้องถอดออกก่อนที่จะตัดครับ เดี๋ยวจะทำให้ของลูกค้าขาดหรือว่าเป็นรอยครับ ก็เลยดึงออกก่อนแล้วค่อยตัด ครับผม ตอนนี้ก็ผมจะมาถอนหญ้าก่อนครับ ส่วนน้องชายก็ให้ตัดหญ้าไปก่อน เอาให้เสร็จครับ วันนี้มากันสองคน มาตอนเย็นก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะครับ วันนี้ก็เป็นในหมู่บ้านจัดสรรครับ ก็เสร็จพอจะมีเวลาอยู่ ก็เลยมาถอนให้ลูกค้าครับ เดี๋ยวทำการถอนไปเรื่อยๆ เลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็กำลังกวาด แล้วก็เก็บใส่ถุงดำครับ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าเรียบร้อยครับผม รอเก็บกวาดใส่ถุงดำครับ ส่วนน้องชายก็เป็นคนกวาดครับ แล้วก็ผมเป็นคนเก็บใส่ถุงครับ ก็มีประมาณสองถุงดำครับ วันนี้ถือว่าไม่เยอะครับ ก็เหมาะสมกับราคาครับ ไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกมากครับ ก็เก็บกวาดไปเรื่อยๆ ครับวันนี้ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วครับ ครับผม ตอนนี้เราก็เก็บกวาดใส่ถุงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยกันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็คือเรียบร้อยไปแล้วครับ นี่ครับที่เราตัดเมื่อกี้ครับ แล้วก็เก็บกวาดก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็รอบๆ บ้านนี่เมื่อกี้จะมีหญ้าเต็มเลยครับ แต่ตอนนี้ผมก็ถอนออกไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ถอนออกหมดเลยครับ ไม่มีแล้ว ก็ลูกค้าน่าจะอยู่ในบ้านนะครับ ไม่เห็นลูกค้าเลยวันนี้ แต่เขาเปิดโล่เปิดประตูไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้เข้ามาก็บอกเปิ้นว่ามาถึงหน้าบ้าน เปิ้นก็บอกให้เริ่มตัดเลยครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจพวกเราต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม อ๋อ ลืมไปครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0966400524 เปาครับผม รับตัดหญ้าตัดต้นไม้ในเชียงใหม่ทุกชนิดครับผม